สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็เตรียมตัวจัดส่งรถบัสสามคันให้ลูกค้า ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ เตรียมตัวจัดส่งครับผมไปพร้อมกันสามคันเลยครับผมก็โซเฟอร์วันนี้ก็จะมีสามคนครับผมคันขาวนี่ก็โซเฟอร์สอนอากคันนี้ก็โซเฟอร์ช่างฟิลิปนะครับ แล้วก็คันแดงนั้นโซเฟอร์ช่างโฟครับผม เออแล้วก็จะมีสีบุญเรืองตามไปด้วยครับ ทีมงานเราจัดส่งวันนี้ครับผม จัดส่งให้โรงโม่ศิลาเลยนะครับศิลาเลย ก็ขอขอบคุณ โรงโม่ศิลาเลยอีกทีนะครับผมที่มาอุดหนุนรถบัสสามคันนะครับผม เตรียมตัวจัดส่งครับวันนี้ มีคันแดงคันขาวคันส้มนะครับ คันนี้เป็นรถบัสแอร์นะครับผม ก็สรุปว่าเป็นแอร์ทั้งสามคันนะครับ คันนี้สิบสองเมตรคันนี้อยู่สิบเมตรคันนั้นอยู่แปดเมตรนะครับอืมก็จะมีสิบเมตรสิบสองเมตรแปดเมตรนะครับผม ก็จะไปถึงลูกค้าก็จะประมาณ ช่วงเที่ยงก็ถึงแล้วครับผม ประมาณนี้ คันนั้นสตาร์ทเครื่องไป สตาร์ทมาทุกคันเลยป่ะพร้อมออกเดินทางนะครับผม ไปเติมน้ำมันอยู่ปั๊มเอสโซเด้อ ไปเติมน้ำมันอยู่ปั๊มเอสโซได้ยินป่ะ สามคันเลย เติมสามคันเลยมันจะไปเอสโซคันคันคันอีกสองพันนะป่ะ คันนั้นจังคันพันหาย่ามส่งปิดการขายท้ายรูปทุกภาพไม่พอเด้อปิดการขายนะ ครับผมครับผมเดี๋ยวช่างโฟออกก่อนครับ ไป เดินทางปลอดภัยครับผม เดินทางถึงที่หมายทั้งไปทั้งกลับอย่างปลอดภัยครับ คันที่สองตามไปโดยโซเฟอร์ฟิลิปนะครับ ไป เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับครับ คันที่สามตามไปโดย หัวหน้าใหญ่นะครับโซเฟอร์สอนอากครับผม อันนี้ขับสิบสองเมตรครับ ส่งที่เดียวกันเลยนะครับผมที่โรงโม่ศิลาเลยนะครับ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผม ไป ครับผม เดินทางปลอดภัยครับทั้งไปทั้งกลับนะครับก็ขอขอบคุณ โรงโม่ ศิลาเลยอีกทีนะครับผมที่มาอุดหนุนรถบัสทั้งสามคันนะครับขอบพระคุณมากมายครับผมปิดการขายเป็นทางการครับผม